สำหรับคนที่มีปัญหาบอกเลยคืนเดียวรู้เรื่องนะคะกระปุกเป็นหมื่นใช้มาหมดแล้ว แต่ต้องยอมตัวนี้ตอนนี้พักกระปุกละหมื่นเนี่ยวางไว้แล้ว แล้วก็มาใช้ตัวนี้คือจริงๆก่อนหน้านี้คืออยู่ช่วงที่พี่อ้อนแบบว่าหยุดไปแล้วก็ไม่ได้เล่นละครอ่ะคือเราได้เราเราได้ feedback จากการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองตอนถ่ายครีมกันแดดไม่ถึงไม่ทา พอไม่ทาปุ๊บเราก็เจอสปอตไลท์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรจนกระทั่งแบบว่าจุดด่างดำมันเริ่มมาแล้วพี่อ้อนก็ได้สองกระจุก
อืม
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 เป็นกระ
อ๋อขึ้นกระมาอืม
ใช่ค่ะพี่พี่ผัดไทยขึ้นกระมา แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มก็เริ่มแต้มหารองพื้นอะไรเริ่มแต้ม แต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจใช่ถูกนั่น
ปิดแล้วเริ่มปกปิด
อืม
คือก่อนหน้านั้นที่แบบรู้สึก
เอาแล้วส่วนคุณเมย์อะคะ
คนที่แบบมั่นใจว่าผิวตัวเองดูเด็กดูอะไรอย่างเงี้ยของเมย์จะเป็นอย่างนั้น เสร็จปุ๊บเราก็ลุยนี่เลยประมาณนี้คือเราก็ไปลุย
อือหือ
โห
กลางแดดมีหน้าที่เข้มๆขึ้นมาเป็นกระกระกระคือไปเล่นเรือใบเนี่ยประเด็นคือว่ามันกลางแดดอะแล้วถ้าเกิดเราอยู่กลางมหาสมุทรเนี่ยมันสะท้อนขึ้นมาแบบมากก
อืม
โอ้โ
ว่าโอ้โห
เฟกสุดๆ
ห
เยอะ
อ่ะร้อย
ของอ้อน
แล้วไม่
เปอร์เซ็นต์
นี่ไม่กล้าถ่ายเลยอ่ะ
ขึ้นฝั่งนะ
แล้วแล้วน้องเขาชื่อแบรนด์อะไรคะเนี่ย
Acnoc ค่ะ All Hybrid
All Hybrid Essence พอใช้แล้วปุ๊บเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมันช่วยหมดเลย ใช้ตัวเดียวก็คือเช้าหลังล้างหน้าเช้าเย็นก็คือจบเลย แล้วก็กระที่อ้อนเคยเป็นอ่ะ คือมันก็เริ่มจางจางไปเรื่อยๆ คือมันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ แต่ถ้าเลเซอร์มันเดี๋ยวไปเจอแดดก็เป็นอีกแล้วหน้าก็บาง
อืม
คือปกติคือไปไลฟ์สดนี่คือแบบล้างหน้าเลยนะ คือล้างหน้าแล้วมันจะเห็นเลยว่าตัวกระที่เราเคยเป็นแบบหนาๆที่มันจางลง
ล้างหน้าสดเลย
คือมันเริ่มจากการที่เราจริง
อ๋อ
ๆ เราไม่ได้แบบว่าเอาผลิตภัณฑ์อะไรมาใช้ก็ได้ แต่อันเนี้ยที่ยอมจริงๆ เพราะว่าไปชนะซิลิคอนวัลเลย์สหรัฐอเมริกา คือเฮ้ยมันมี
เฮ้ย
product อย่างนี้อยู่ในโลกเหรอ
เอาตอนนี้คนอยากใช้ละ
ของคนไทยเออ
เราอยากเลยอ่ะขนาดเรานั่ง
แพงไหมคะ